ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ WAN ด้วยนะครับผม และตอนนี้นะครับช่องของผมเนี่ยก็ได้มีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมสามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อย่าทิ้งไว้ที่ description นะครับผม ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ WAN นะครับผม วันนี้นะครับจะมาทำความรู้จักกับเหล่า Extreme Battler กันนะครับ โดยเหล่า Extreme Battler นะครับเป็นหนึ่งในสายของ Nova Grappler นะครับที่มีทั้งในภาค G และในภาค V นะครับ ซึ่งภาค V เนี่ยอาจจะนานหน่อยใน G เนี่ยออกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และเป็นสายหลักในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามีตัวชูโรงที่เป็นฐานหลักอย่างวิกเตอร์นะครับและเหล่าผู้พ้องที่เราเป็นเหล่าของ Extreme Battler นะครับ วันนี้นะจะมาทำความรู้จักกับเหล่า Extreme Battler กันนะครับว่ามีหน้าตาและความสามารถยังไงเนาะโอเค โดยก่อนที่จะไปเนี่ยผมจะมายกตัวอย่างเหล่า Extreme Battler เนี่ยก็คือมันจะอยู่ในภาคของ G ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยใน V อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับใน G เนาะเพราะว่าที่ว่าหลากหลายของสายใน V ถึงขั้นที่จะเยอะกว่านุ่นได้มีของหลากหลายกว่าทำให้ Extreme Battler เนี่ยไม่ได้มีของสัตว์มามากขนาดนั้นเนาะโอเค ถ้าพร้อมเลยเนี่ยก็ไปดูกันเลย เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวด้านของ Extreme Battler Break Part นะครับ หรือว่าในชื่อของบ้านเราเนี่ยก็คือ Extreme Battler Buginus นะครับ โอ้ย เจ้านี่เนี่ยมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ 2 แบบที่นี่คือมีทั้งของ G Series แล้วก็ V Series นั่นเองเนาะเพราะงั้นมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะเรามาดูที่ G Series ก่อนนั่นเอง G Series นะครับความสามารถของน้องเขาก็คือ เมื่อเป็นการโจมตีนะครับ ถ้าเป็นการคุณมีคำว่า Victor ในชื่อการ์ดถ้าจ่ายค่า cost ซึ่งค่า cost ของน้องเนี่ยคือนำตัวน้องเข้า soul จั่วหนึ่งเลือกเป็นการคุณหนึ่งใบบวก5,000จนจบการต่อสู้ ก็เหมือนเป็นคีฐานในภาษาบ้านเราแล้วคือคียโซคีฐานปกติเลย แต่ในของ V Series เนี่ยน้องเนี่ยจะเป็นตัวทางด้านของคริ Sentinel คริ Sentinel คือคริรูปแบบใหม่ที่จะมาในอนาคตนะครับ ซึ่งเป็นคริที่แบบ สักเป็นคริ Sentinel ปกติเลยก็คือมีความสามารถเกิดกับดอพีจีก็คือใส่ได้แค่4ใบใน deck แล้วก็ ที่แตกต่างกันเนี่ยจะแตกต่างตรงที่ว่าคริ Sentinel เนี่ยจะมี shield ของมันคือ30,000เนาะเพราะงั้นเนี่ยมันจะการ์ดหนากว่า shield trigger ของคลิปปกติถึง2เท่านะเพราะงั้นเป็นตัวการ์ดหนาได้ใบเดียวเนาะแต่ข้อเสียก็คือไม่ได้การ์ดมิดแบบ100%นะแต่ว่าถ้าต้องการมือที่แบบ เก็บ save มือไว้ไอเนี้ยอะไรเป็นทางเลือกเขาคือมันสามารถปาใบเดียวแล้วคือ shield 30,000ได้เลยนั่นเองตัวต่อไปนะครับผม Extreme Battler นะครับการ shield เนาะการ shield เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีประโยชน์รูปแบบที่หลากหลายนะเพราะตัวนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษแตกต่างกว่าตัวอื่นเนาะเพราะว่าด้วยตัวของน้องเนี่ยมีค่าคอร์สมีความสามารถก็คือ soul blast หนึ่งเมื่อหยุดนี้ถูกทิ้งค่า cost ให้กับ ATO Kaiser การสตรีมจาก G Zone นะครับ ถ้าคุณมีการ์ดหงายใน damage zone หนึ่งใบหรือต่ำกว่าคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเนี่ยคือได้ counter charge คืนหนึ่งใบเนาะ ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่สามารถคืน counter charge ได้เนาะก็ในกรณีที่ว่าเรา เลือกที่จะ ใช้น้องเนี่ยเป็นค่า cost ในการเรื่องของ Meteor Kaiser กันทีมแล้วก็เป็นเหมือนกับร่างเต็มๆของน้องนั่นแหละก็คือเหมือนน้องเป็นส่วนหัวเนาะเพราะด้วยที่ว่า keyword หลักของพวก Extreme Battler ส่วนใหญ่นะครับเป็นพวกที่แบบเป็นพวกเกรด1หรือเกรด0อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมีแต่หัว ก็คือมีหัวก็มีแขนขาเฉยไม่ได้มีตัวแล้วเหมือนกับตัวเกรด2เกรด3เนาะเพราะงั้นก็จะแตกต่างกันนะเพราะงั้น พวก Meteor Kaiser เนี่ยก็เหมือนกับร่างวิวัฒนาการของน้องอีกหนึ่งขั้น นั่นเองนะเพราะงั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น concept ที่เรียบเรียงต่อกันนะเพราะงั้นเดี๋ยวทำใน คลิปต่อไปแล้วกันกับเราพวก Meteor Kaiser เนาะทำแน่นอนครับสำหรับพวกนี้เนาะแต่ว่า ก็มาทำความรู้จักกับเรา พวก Extreme Battler ก่อนเนาะโอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับผม Extreme Battler Hajima Hajima เนี่ยบอกว่านำตัวน้องเข้า soul เนาะเลือก unit หนึ่งใบเนี่ยบวก 3,000 ก็เป็นตัวเติม soul บวกพลังให้เฉยก็ ไม่ได้มีอะไรก็ไปตัวต่อไปกันเลย มาถึงตัวต่อไปนะครับผมที่ชื่อว่า Extreme Battler Kabuton เนาะคาบูตอนเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่าใช้เรียกค่อนข้างที่จะบ่อยทุกๆคนเนาะเพราะว่าตอน G Series ที่มันออกของมาใหม่เนี่ยคาบูตอนเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ยังใช้ได้จนถึงนั้นเนาะเพราะว่ามันเก่งมันง่ายเนาะเรื่อง skill ที่บอกว่า Generation Break 1นะครับ Counter Blast 1นำตัวนี้เข้า soul แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้กับใครก็ได้เนาะถ้าจ่ายเนี่ยเลือก rear guard หนึ่งใบ stand แล้วบวก2,000เนาะก็เป็นตัวที่แบบ เพิ่ม wave ได้ เติม soul ได้ แถมอย่างบวกพลังได้ด้วย ก็เป็นตัว boost ชั้นดีนะเป็นตัวเริ่มที่ค่อนข้างได้เก่งเนาะเพราะก็อาจจะใส่ยาวในตอนของ G Series เนาะแต่พอขึ้นพรีเมียมเนี่ยก็ไม่ได้ใส่แต่ติดไว้ deck ได้เนาะเพราะว่ามันก็เป็นตัว boost คล้ายเจลฮอกเลยนั่นเอง ตัวต่อไปนะครับ Extreme Battler คาจิวานะคาจิวาเนี่ยบอกว่ามีเทคก็คือ Rush Rush คืออะไร Rush คือความสามารถใหม่นะเป็น keyword ใหม่ของ deck ก็คือเมื่อ stand นะครับมันจะได้รับความสามารถเนาะก็คือ Rush auto ช่อง rear Generation Break 1นำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดเมื่อ unit stand ด้วยความสามารถของการ์ดคุณ ถ้าคุณจ่ายค่า cost จั่ว1เลือก stand rear guard หนึ่งใบจากนั้นสับกองการ์ด เป็นตัวเลขเพื่อนได้ไม่เป็นตัวสับกอง เป็นตัว stand เพื่อนและทำได้มือด้วยก็เป็น stand อีกตัวที่ค่อนข้างที่ได้เก่งและตอนนี้ในพรีเมียมก็ ค่อนข้างแต่นิยมใช้กันแล้วเพราะว่ามัน คล้ายๆกับ Energy Girl แต่ว่าถ้าเล่นคู่กับ ถ้าเล่นเรื่องถึงความหลากหลายเนี่ยไอ้อาจจะหลากหลายกว่า Energy Girl นะเพราะ Energy Girl เนี่ยแค่ตัวหลักเนาะไอ้นี่สามารถตัวหน้าได้มันมีตัวทำ combo ได้มากกว่านี้เองเนาะเพราะงั้นนี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับโอเคครับเป็นตัวต่อไปกันเลย Extreme Battler Run Ball Run Ball เป็นตัวเริ่มที่ค่อนข้างที่ใช้ แรกๆเลยนะเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งในตอนแรกเนาะเพราะ skill ที่บอกว่า ช่อง rear เนาะ auto เนาะ Generation Break 1นะเมื่อ unit ใน อื่นของคุณ stand เดียวกับ unit นี้เนาะก็ stand ตัวน้องนะครับก็คือถ้าแนวตั้งตัวหน้า stand ลงมันก็ stand ตามเนาะหรือว่าในแถวเดียวกันเนี่ย stand ก็จะ stand ตามก็เป็นตัวลุกๆตามนั่นแหละง่ายๆเลยเป็นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะงั้นเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะสมัยก่อนเนาะเพราะว่า มันเป็นตัวสามารถ buff พลังได้อีกนะเพราะว่ามัน boost ได้ตลอดเนาะเพราะงั้นก็เลยเก่งนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับผม
Extreme Battler นะครับ Wig Head เนาะ Wig Head นะครับเป็นตัวเริ่มที่ออกมาล่าสุดและสำหรับในของหน้าของ G Series นะเพราะตัว ออกมาพร้อมกับเป็นหัวของ Victor เลยนะ Wig Head เนี่ยเพราะงั้นจะมีความสามารถก็คือ auto ช่อง rear เนาะ counter blast หนึ่งนำตัวนี้เข้า soul เนาะเมื่อมี unit นะครับ stand ด้วยความสามารถของการ์ดคุณนะครับถ้าคุณจ่ายค่า cost เนี่ยคือจั่วหนึ่งครับเลือกหนึ่งตัวบวก2,000แล้วก็ถ้าไม่มี dam หงายเลยเรื่องไง dam คืนใหม่หนึ่งก็เป็นตัวคืนคอทุกอย่างกันทั้งมือทั้ง counter charge ทั้งได้ soul ทั้งได้พลังและได้จั่วแล้วค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับก็เป็นตัวที่ผม เคยเลือกใช้นะสามารถเลือกได้ระหว่างสายของคาปูตอนและสายของวิเฮเนาะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแบบ มีผลมากนะสำหรับการเล่นเนาะเพราะว่าถ้าเป็นคาบูตอนเนี่ยก็คือเน้นการบุกซะส่วนใหญ่แต่ถ้าเล่นเป็นวิเฮเนี่ยก็คือเน้นการคืนคอร์สเนาะเพราะว่า มันเป็นลูกเล่นที่หลากหลายกว่านั่นเอง คราวนี้ครับมาถึง Extreme Battler ตัวสุดท้ายในเกรดศูนย์นะก็คือ Extreme Battler นะครับซัมบารานะครับซัมบาราเนี่ยเป็น critical ใช่เป็น critical ไม่มีเทคอะไรเลย ใช่ทุกคนไม่มี critical ไม่มีเทคอะไรเลยเพราะงั้นก็ข้ามไปเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่คือน้องเนี่ยเป็นโล่เป็นคีน้องคือมีพลังเนี่ยคือ5,000เนาะหนึ่งคีแล้วก็มีชิวหมื่นนะครับเป็น critical หนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันมีเล่นี่กับคีเบาอยู่ไงเพราะนี่ก็เลยไม่ได้ใช้เนาะข้ามไปเลยแล้วกัน คราวนี้นะครับมาทำความรู้จักกับเหล่า Extreme Battler ในเกรดหนึ่งกันบ้างเนาะเริ่มต้นด้วย Extreme Battler นะครับอาราซีด อาราซีดเนี่ยมี2แบบเหมือนกันเหมือนกับเฮาเบรกพาร์ทเลยก็คือ มีทั้งใน G Series และ V Series เนาะซึ่ง ใน G Series เนี่ยมีความสามารถก็คือ auto เนาะเลือกแสดงการ์ดเกรด3มือหนึ่งใบเนาะให้ unit นี้เข้าช่อง rear จากบนมือนะครับถ้าจากค่า cost เนี่ยค้นหาการ์ดเกรด3ที่มีคำว่าวิกเตอร์ในชื่อการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบเนาะแล้วก็นำขึ้นมือแสดงนะครับจะก็สับของการ์ดคุณจากนั้นเลือกทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเนาะก็เป็นตัว ไว้หาวิกเตอร์นะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้มีฐานหลักแค่วิกเตอร์เหมือนตอนนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ด้วยแหละก็คือฐานรองอ่ะมักจะไม่ใช่วิกเตอร์เสมอไปอาจจะเป็นพวกเอเซอร์หรือเป็นอาชูล่าไกเซอร์หรือว่าฐานที่แบบเอามาเล่นทำ combo เนาะก็คือถ้าหลุดวิกเตอร์เนี่ยก็คือ deck มันจะเล่นไม่ค่อยได้เนาะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยต้องมีตัว หาวิกเตอร์แล้วก็ skill ล่างเนี่ยบอกว่าเมื่อถูกตีมีค่า cost ในการ stride นอกจากเกรดบวก2บนตัวอะไรที่แบบ ง่ายๆว่าได้เนาะง่ายๆเลย ส่วน ในทางด้านของ V Series เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเทคคอนเนาะเมื่อมี rear guard stand ที่ความสามารถใน turn นี้นะตัวน้องบวก5,000นะแล้วก็บอกว่าเมื่อลงนะครับจากมือเนาะช่องไมช่อง rear สามารถเปิด top การ์ด5ใบบนสุด หาการ์ดเกรด3 1ใบนำขึ้นมือถ้านำขึ้นมือทิ้งมือ1ใบนั้นสับกองการ์ดเนาะก็เป็นตัว เปิด5หา3นะเป็นตัวพื้นฐานสำหรับโนวาแกปเปอร์นะเพราะทุกๆ clan เนี่ยมีตัวเปิด5หา3หมดเนาะแต่ว่า โนวาเนี่ยมาช้าหน่อยเพราะว่าเป็นของวิกเตอร์นะออกมาพร้อมกับอาราซีเนี่ยแหละ เพราะงั้นก็เลยทำให้ตัวมันมีเปิด5หา3ค่อนข้างที่จะนานเพราะว่ามันมีอีกทีก็น่าจะประมาณ BT 10ถ้าจะไม่ผิดเนาะค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ติดกันไว้นะเพราะว่ามันต้องเป็นตัวหาเกียร์3นั่นเอง ตัวต่อไปนะครับผม Extreme Battler บานเกตนะครับบานเกตนะครับมีเทคว่า Rush Auto ช่อง rear ใน turn คุณนะครับ เมื่อ unit นี้ stand เนี่ยความสามารถของการ์ดคุณนะครับ ถ้าจ่ายค่า cost เนี่ย ถ้า vanguard มีคำว่า Victor unit นี้ได้รับความสามารถก็คือนำ unit นี้เข้า soul เมื่อจบการสู้ที่ตี hit หรือ boost hit vanguard ถ้าจ่ายค่า cost เลือก rear guard หนึ่งใบ stand นะครับซึ่ง rear guard ที่ต้อง stand เนี่ยต้องมีความสามารถ rush ด้วยนะ ก็เป็นตัว เล่นหนัก combo rush เนาะเพราะตอนสมัยก่อนเนี่ย rush เป็น keyword หลัก ของ deck อยู่ในระดับหนึ่งครับมันไม่ได้เหมือนกับตอนซูแบกเข้าซูแบกเข้า rush จะไม่ได้มีผลอะไรมากนะก็คือ เป็นตัวตีตัวอื่นซะมากกว่า เพราะงั้นถ้าเล่น rush แบบเต็มตัวก็คือจะเป็นตอนฐาน2ซะมากกว่าที่ในการลุกแถบ หรือเล่นคู่กับเวกเตอร์ฐานแรกนะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัว กดดันนะเพราะว่า ถ้าเล่นคู่กับฐานรองหรือตัวเริ่มที่เป็นเบติกเอกเนี่ยสามารถทำให้ น้องลุกขึ้นมาแล้วเราสามารถมีความกดดันได้มากขึ้นนะเพราะตีคีสามารถลุก rush ไปอื่นได้ก็เป็นตัวกดดันนั่นเอง แต่ก็ถามว่าใช้ไหมก็ค่อนข้างที่ใช้ยากก็เลยไม่ได้ใส่นั่นเองเนาะ ต่อไปนะครับ Extreme Battler นะครับบาริออนบาริออนเนี่ยบอกว่า เมื่อเข้าช่องการ์ดเนาะถ้าจ่ายค่า cost ก็คือทิ้งมือหนึ่งนะเลือก vanguard ที่มีคำว่า Victor ชื่อการ์ดหนึ่งใบเนาะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ แล้วก็ ถ้าคุณสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งนะครับก็เป็นตัว กะให้เฉพาะวิกเตอร์นะเพราะงั้นเป็นตัว PG เฉพาะทางของมันเลยเนาะเพราะงั้น เนี่ยของซับ Extreme Battler ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นทางด้านของวิกเตอร์เนาะเพราะงั้น เรา Extreme Battler เนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวชูโรงให้เล่นกับวิกเตอร์ได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ skill ใน counter blast จั่วเนี่ยก็เป็นตัวอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะง่ายแล้วสามารถเพิ่มมือได้ด้วยนั่นเอง ต่อไปนะครับ Extreme Battler นะครับผมกัสดอนกัสดอนเนี่ยมีเทคก็คือ ECT หนึ่งครั้งหนึ่ง turn tap unit นี้เนาะเลือก rear guard ไม่เกิน 5 ใบแล้วสามารถ resist เนาะแล้วก็เมื่อ stand เนี่ยก็สามารถเนาะตัวน้องจะบวก 4,000 ตาม G Zone ที่หงายหน้าอยู่ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เพราะว่าจะ resist ไม่พอยังเป็นตัวตีที่ค่อนข้างจะแรงที่สุดในโนวาแกปเปอร์โดยสับเกตหนึ่งเพราะงั้นเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่ง ครบเครื่องนะครับเป็นหนึ่งตัวที่คิดว่าสามารถติดไว้ใช้ได้ยันอนาคตเลยนะเพราะอนาคตก็มีการตัดบอร์ดอยู่บ้างของตัวน้องในแจก resist ได้เอง ถ้าแต่ละคนที่เล่นพรีเมียมในตอนนี้คิดว่ากาสุดอนไม่สำคัญนะผมคิดว่ากาสุดอนเนี่ยยังไงก็ต้องติดไว้ครับ จะติดไว้ใช้กรณีไหนบ้าง กรณีที่เจอพวกที่แบบ เผาบอร์ดได้ยุ่งกับ rear guard เราได้ตัวนี้จะช่วยได้มากในตอนที่เรา บุกนะเพราะงั้น ถ้าเราเป็นแนวบุกที่ไม่มีการป้องกันเลยมันทำให้ deck มันบางนะเพราะโนว่าเนี่ยเป็น deck wave ที่ต้องการ rear guard เนาะเพราะงั้นถ้า rear guard เราหายไป deck wave ทุกอย่างก็จะหยุดเนาะเพราะงั้นถ้ามีกระสุนมาช่วยเนี่ย deck มันจะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองตัวต่อไปนะครับผม Extreme Battler ทาจิบาโกนะครับทาจิบาโกซึ่งบอกว่าเมื่อเข้าช่องการ์ดเนาะครับ ทิ้งมือหนึ่งนะครับ แล้วก็จิ้ม vanguard ของคุณเนี่ยที่กำลังถูกโจมตีอยู่นะไม่คิดเนาะแล้วก็เทคมาเข้าช่องการ์ดครับ text ล่าง auto เนาะบอกว่า เลือก ถ้าคุณมีการที่มีคำว่า Extreme Battler ทาจิโกสอยู่ใน drop zone นั่นคือตัวมันเนาะเลือก rear guard หนึ่งใบแล้วก็สามารถเนาะ counter blast หนึ่งนะครับ เมื่อ เริ่มต้นช่วง guard step นะครับ ในการที่ vanguard คุณถูกโจมตีเนาะถ้า จะค่า cost ก็คือ counter blast หนึ่งเนี่ย เมื่อเข้าช่องกลางในภาพ rest เนาะก็จะบวก shield หมื่นนั่นเองก็เป็นตัวเพิ่ม shield หมื่นให้ด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าใช้ยากตรงที่ว่ามันขอที่มันต้องมีมันใน drop เนาะเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้อง เรียกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ในการใช้เนาะเพราะว่าเรามี PG ไง dam อยู่แล้วเพราะงั้นมันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าเพราะมันคืนคอได้เนาะอันนี้ก็มีแค่ shield หนานะถ้าเจอ clan เผาบอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เล่นเลยตัวนี้เนาะตัวต่อไปนะครับผมทางด้านของ Extreme Battler เจลฮอกนะครับเจลฮอกเนี่ยเป็นตัว boost ที่เก่งมากๆใน G Series แล้วก็ Premium ในตอนนี้เนาะเพราะว่าเป็นตัวที่สามารถทำ wave เพิ่มได้นะเพราะว่า skill บอกว่า counter blast หนึ่งนะครับนำ unit เข้าสู่ soul เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้ boost ให้กับ rear guard ถ้าจะข้ามคอถ้า vanguard เป็นคำว่า Victor คุณสามารถจั่วหนึ่งแล้วก็ stand rear guard หนึ่งใบ unit นั้นบวก2,000เป็นอะไรที่แบบเก่ง boost ได้เติม soul ได้เพิ่ม wave ได้ ได้มือด้วย ครบเครื่อง เป็นอีกตัวที่คิดว่าสามารถหาติดได้นะครับ ถ้ายังเล่นเวกเตอร์เป็นฐานหลักมาเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่ใช้ง่ายและเก่งนะครับ ตัวต่อไปนะผม Extreme Battler นะครับเบนคอนไอเคนดอนใช่เคนดอนเนี่ย เป็นวานิลา พลัง 8,000 พลังป้องกัน 5,000 มี1 critical ก็เหมือนกับร่างของวิกเตอร์แหละ แต่ว่ายังไม่ใช่ร่างที่แบบอัปเกรดเต็มที่แล้วเป็นเหมือนกับเกรด1และเกรดเต็มที่นี่คือเกรด3เนาะแต่ข้างล่างเป็นที่พัฒนาการสุดๆก็คือเฟบริกเนี่ยแหละ เอาง่ายเลยเพราะว่าวิกเตอร์ค่อนข้างมีอะไรที่แบบชัดเจนมากๆนะ เพราะว่า art มันค่อนข้างที่ดูง่ายนะเกรด1และเกรด3เนาะมันค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกก็คือเบสอาวุธอะแต่เปลี่ยนร่างสุดๆก็คือนั่นนะเฟเวอริกอันนั้นเนี่ยเห็นภาพได้ชัดสุดๆแล้วตอนนี้ก็เป็นตัวแบบกับชูโรไปเกรด3เอาง่ายๆเลยเนาะตัวต่อไปนะครับในของ G Series นะครับก็คือปัญญากี้นะครับ Extreme Battler ปัญญากี้ Extreme Battler ปัญญากี้เนี่ยได้ในมีเทคที่ค่อนข้างที่จะต้องทำความเข้าใจหน่อยเนาะก็คือ text con นะครับถ้ามันกลางคุมมีคำว่า Victor ชื่อการเนาะ unit ไม่อื่นในแถวแนวตั้งกับตัว unit นี้นะครับได้รับความสามารถ auto van rear นะครับเมื่อ unit stand เนี่ยความสามารถของการคุณเนาะในจบ turn unit นี้ความสามารถ last van rear เมื่อ unit โจมตี vanguard เลือก unit ของคุณไม่เกิน2ใบ unit นั้นได้บวก 4,000 จนจบ turn ก็เป็นตัวที่ได้ combo กับเฟบริกเนาะก็คือเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้โนวามีความแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่าในคู่ combo เฟบริกเนี่ยตัวน้องเนี่ยสามารถให้ตัวหน้าเนี่ยเมื่อตีแจก 4,000 ได้ 2 เป้าแล้วก็คือแจกให้ตัว A แจกให้ rear guard ตัวหนึ่งเนาะก็เพราะงั้นมันจะเป็นตัวเพิ่มพลังที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะแล้วเฟบริกเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่สามารถเพิ่ม wave ได้อยู่แล้วในลำพังของตัวมันนะเพราะว่าตัวมันเนี่ย2 counter blast ทิ้งมือ1 stand rear guard เนาะแล้วก็ถ้า stand 3ใบมากกว่าที่สามารถเฉพาะของมันเนาะก็คือทิ้งมือ3นะ stand ตัวมันแล้วก็จะชาร์จคืน1ใบก็ได้-1เป็นตัวที่สามารถเพิ่ม wave ได้แบบเรื่อยๆนะตาม dam ตามมือนะครับเพราะค่อนข้างที่จะเก่งนะก็เลยเป็นหนึ่งตัวนะสมัยก่อนที่ยังหาติดกันไว้ตอนนี้ก็ติดได้นะแต่อาจจะเป็นทางเลือกมากกว่าเพราะว่า พื้นที่เกรดหนึ่งแนวหลังจริงๆอาจจะเป็น ทางด้านของเจลฮอกก็คือคุณต้องไปเลือกระหว่างเจ้าเจลฮอกหรือบันยังกี้นั่นเองนะครับมาดูกันหน้าของ Extreme Battler ในทางหน้าของ V Series กันบ้าง Extreme Battler การบาลูกันครับการบาลูกันเนี่ยบอกว่าเมื่อโจมตีถ้ามันกัดเป็นคำว่าเวกเตอร์ชื่อการนะ soul blast หนึ่งเล่นในการหนึ่งใบ stand นะครับแล้วก็ ยืนนี้บวก5,000จบการต่อสู้ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถปรับพลังระดับ wave ได้นะเพราะว่าตัวมันเป็นตีแค่เกรดหนึ่งเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นแค่เกรดหนึ่ง แต่ว่ามันสามารถตี force เข้าพบมาตี13,000และมันสามารถเพิ่ม wave ได้ด้วยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับก็เลย เป็นตัวนะที่ผมคิดว่าน่าจะหาติดไว้ใน V Series เนาะ ส่วนอีกตัวนะครับตัวสุดท้ายและ Extreme Battler นะครับ Sorcerer นะครับ Sorcerer เนี่ยบอกว่าเมื่อลงช่อง van นะทิ้งมือจั่วนะครับก็เป็นอีกตัวที่สามารถเปลี่ยนมือได้เนาะแล้วก็ skill บอกว่าเมื่อนี้นะครับ stand ใน เมื่ออยู่ stand และถ้าอยู่นี้เนี่ยอยู่ในแถวหน้าที่เพิ่มขึ้นมาเนาะจะบวกนี้จะบวก10,000จบ turn นะครับเป็นหนึ่งตัวที่แบบตี18,000แล้วอยู่ช่องหน้าก็คือตี23,000เนาะ ก็เป็นตัวตีตัวที่แบบตี force เข้าเลยนะก็เป็นตัวที่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับพื้นที่เล่นอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่นะเพราะว่ามีตัวตีที่แบบเก่งกว่าน้องอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะไปใส่ก็คือ ใส่ตัวอื่นดีกว่านะสำหรับใน V Series เนาะ โอเคครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเหล่า Extreme Battler นะครับในรอบนี้เนาะก็นี่เป็นแค่ EP ที่1นะครับเดี๋ยวจะมี EP ที่2เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอื่นๆตามกันมาอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ทำ รู้จักกับสายไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าทำได้เลยข้อมูลได้ง่ายเนี่ยก็อยากทำมาให้แล้วกันนะครับโอเคถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับถ้าไม่ ผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่พอใจอะไรก็บอกกันได้นะครับผมก็ต้องขออภัยมาที่ดีด้วยแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงนี้แล้วก็ไปละเจอกันบ๊ายบาย